อืม
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคนครับ ขณะที่ผมบันทึกเสียงบันทึกเทปครั้งนี้ผมอยู่กับ ลูกสาวกับลูกชายสองคนนะครับ วันนี้ต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่าผม ได้รับรางวัลชีวิตอีกครั้งหนึ่ง จริงๆวันที่16วันจันทร์ที่16ที่จะถึงนี้ เป็นวันที่ผมจะต้องไป มอบตัว ต่อทางศาล เพราะว่าถูกถอนประกันกรณีเดียวกับ น้องตั้มกับพี่แซมดิน คงจะต้องไปอยู่เรือนจำบางขวางระยะหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่ายาวหรือไม่ยาว จากกรณีที่นายธาริศเพ็งดิต ในยุคที่เป็นผู้อำนวยการ DSI ได้ถอนประกันผม นะครับข้อกล่าวหาก็คือว่ามาร่วมชุมนุมกับกปปส. และก็คปท.ทำให้ผิดเงื่อนไข ในการประกันตัว ซึ่งน้องตั้มกับพี่เสมดินไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ความพร้อมผมพร้อมอยู่แล้วในการที่จะ รับโทษครั้งนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เพิ่งได้รับทราบข่าวนะครับ ไม่รู้จะเป็นโชคดีโชคร้ายแต่ก็ไปครับ คือพี่ตู่พี่ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็ได้เรียกผมและกับพี่น้องบางส่วนมีพี่เปียกมีอีกหลายๆคน ให้ไปรายงานตัวนะครับ วันนี้ที่สโมสรกองทัพบกเทเวศ ก็ได้คุยกับลูกๆทุกคนนะครับ น้องอาร์ตเนี่ยตอนแรกก็หวั่นไหวก็กังวลใจน้องเอิร์ธก็เหมือนกันแต่ว่า พออธิบายเหตุผลบอกว่านี่มันคือรางวัลชีวิตของคนที่ต่อสู้เพื่อการเมือง นะครับซึ่งน้อยคนที่จะได้รับโอกาสแบบนี้ ลูกๆทุกคนก็ ไม่ได้กังวลใจแล้วก็สนับสนุนใช่ไหมลูก นะป๊าป๊าจะไประยะหนึ่งไม่ได้อยู่กับลูก นะต้องเป็นเด็กดีนะครับเป็นเด็กดีไหมครับ พูดสิลูกเป็นเด็กดีไหม เป็นเด็กดีน้องอาร์ตล่ะ น้องอาร์ตเป็นเด็กดีนะต้องขยันเรียนแล้วก็ดูแลตัวเองต้องเชื่อฟังคุณแม่นะครับ ป๊าป๊าอีกไม่นานก็คงจะได้กลับมานะครับ ผมคิดว่า สิ่งที่ผม นะครับ ทำไปในอดีตและกำลังทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ มันจะเป็นบทเรียนให้กับสังคมและก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการเรียกเข้าไป รายงานตัวครั้งนี้คงไม่ใช่ให้ไปนั่งนั่งนอนนอนเหมือนกับหลายคน นะครับ โดยที่ทางคสช.ไม่ได้ทำอะไรเลย นะฮะ อย่างน้อยก็ ผมอยากจะพูดคุย กับหน่วยงานที่เรียกผมไปว่าผมคิดอะไร ผมอยากทำอะไรกับประเทศนี้เผื่อที่ทางคสช.จะได้นำไปใช้ ขอร้องนะครับพี่ตู่ครับ เมื่อฟัง คลิปนี้กรุณาครับเอาทหารระดับไหนก็ได้แต่ว่า มาคุยกับผมนิดนึงแล้วผมก็จะเสนอแนะอะไรบางเรื่องเท่าที่สติปัญญาผมจะมี นะครับและก็ฝากบ้านเมืองกับพี่น้องทุกคนว่า วันนี้อย่าลิงโลดดีใจ ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะบรรลุผล 100% ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่มีส่วนร่วมและไม่คอยกระตุกเตือน นะครับเพราะว่าคนเราเมื่อมีอำนาจเนี่ยถ้าไม่มีคนตรวจสอบเนี่ยนะครับเขาเหลืองอำนาจได้ครับ โอเคนะครับผมพูดแค่นี้เองเป็นความในใจ เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย